ค่ะพี่อุ๋มคะต่อจากร้านน้ำแข็งใสเย็นๆแล้ว เราก็สงสัยเหลือเกินว่ารอแถวยาวๆนี่คือเขารอคิวอะไรกันเนี่ยไปถามเขาหน่อยกันนะคะ น้องคะพี่สัมภาษณ์หน่อย นี่แถวยาวๆนี่รออะไรกันคะ
รอพิซซ่าค่ะ
พิซซ่านั่นเอ
อ๋อ พิซซ่า
งเราก็นึกว่าแถวยาวๆนี่รออะไรรอพิซซ่า อ่านะคะ นี่ทานอะไรไปบ้างแล้วคะเช้านี้ วันนี้
อ๋อทานอย่างเดียวค่ะ ทานขนมจีนน้ำเงี้ยว
อ๋อทานขนมจีนน้ำเงี้ยวไปแล้วนี่ก็รอพิซซ่าต่อใช่ไหมคะเป็นไงคะได้ไปเดินเที่ยวตลาดลียาบ้างยังคะ
โหซื้อเยอะแยะเลย <laughs> ค่ะ
ได้ของไปหมดแล้วตอนนี้ก็เลยมาเติมพลัง
มาเติมพลัง
เติมพลังก่อน
<laughs>
เป็นไงคะบรรยากาศงานตลาดลียาที่นี่
โหชอบมากค่ะ อยากให้จัดตรงนี้ทุกปี <laughs>
ปีเลย <laughs> อยากให้จัดทุกปีเลยนะคะ <laughs> อ่ะมีวันนี้เป็นเนื่องจากวันนี้เป็นวันสงกรานต์ปีใหม่ไทย อยากอวยพรอะไรให้กับท่านผู้ชม หรือว่าหลาย ๆ ท่านที่อาจจะยังไม่ได้มาร่วมบรรสัมผัสบรรยากาศวันนี้ค่ะ
ให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีความเอื้ออาทรต่อกันค่ะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ เหมือนกับที่นี่ที่นี่มีแต่ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็อบอุ่นนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะบรรยากาศตรงนี้แออัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านช่วงนี้เริ่มหิวกันแล้ว ช่วงบ่ายโมงนะคะ ก็มาต่อคิวกันนะคะ รับประทานอาหารแล้วก็นี่ก็เป็นแถวยาวของพิซซ่านะคะ จากนักศึกษาสมาคม นักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรมค่ะ เรียกว่าวันนี้อาหารที่เขาบอกว่าที่ชุมนุมของเรามีอาหารสี่ภาคนะคะพี่อุ๋มแต่อันนี้ไม่ใช่เฉพาะสี่ภาคนะคะ
ค่ะ
นานาชาติเลยอาหารวันนี้มีทั้งภาคเอ่ออาหารไทยแล้วก็มีทั้งอาหารต่างประเทศด้วยนะคะ ขนมหวานก็มี
มีชาวต่างชาติมารับบริการพิซซ่าด้วยนะคะ
ต้องถามว่าพิซซ่าของประเทศไทยเนี่ยกับพิซซ่าต่างชาตินี่รสชาติดีเหมือนกันหรือเปล่า
นี่ค่ะ รับพิซซ่าไปแล้วค่ะ สองท่านค่ะ พิซซ่าแจกไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่คะเนี่ย ตั้งแต่เช้า
ก็ มากกว่าห้าสิบถาดค่ะ
นับเป็นถาดๆไปเลยดีกว่า อย่านับเป็นชิ้นนะคะ
นี่หน้าอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นหน้ามังสวิรัตินะคะรวมธัญพืชแล้วก็มีเอ่อฮอทดอกเจอะค่ะ ใช่ค่ะบาทเดียวค่ะ
นะคะบาทเดียว
พิซซ่าของเขาเป็นแบบมังสวิรัตินะคะ ค่ะ ที่เห็นคล้ายๆเนื้อนี่ก็คือไส้กรอกเจค่ะ แล้วก็ราดด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ เท่านี้ก็เป็นพิซซ่าแบบง่ายๆแล้วค่ะ
วันนี้เช้านี้นี่หมดไปกี่ถาดแล้วคะพิซซ่าวันนี้
มากกว่าห้าสิบถาดอะค่ะ มากกว่าห้าสิบถาด
มากกว่าห้าสิบถาดนะคะ
เห็นเขาแจกกันไม่ได้หยุดเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าค่ะ
ค่ะเราก็เห็นเอ่อพ่อให้แม่ให้ของเรานอกจากจะมาเสียสละมาแจกสินค้า แล้วก็มาขายสินค้าราคาต่ำกว่าทุนแล้ว ใบหน้าทุกคนที่เราจะเห็นเปื้อนยิ้มทุกคนเลยนะคะ ทุกคนมีความสุขที่ได้ให้มาร่วมกันเสียสละนะคะ ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหน
ค่ะ
บางคนทำเตรียมงานตั้งแต่เตรียมงานจนถึงช่วงเช้า แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้พักเลย
เรียกว่ามีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับทุกๆท่านเลยค่ะ ก็อิ่มบุญกันไปนี่เลยอาหารสี่ภาค อีกภาคหนึ่งเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ จากภาคเหนือค่ะ
ค่ะ
เจริญธรรมค่ะ ชาวเชียงใหม่ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศขนมจีนน้ำเงี้ยว
โอ้ขายดีค่ะ <laughs> ขายดีค่ะ
ขายดี หมดไปกี่หม้อแล้วคะ
หมดไปเหลือเหลืออีกตะกร้าเดียวเนี่ย ตะกร้ากว่าๆเนี่ย
ตะกร้าสุดท้ายแล้วเหรอคะ
อยู่ตะกร้าสุดท้ายอยู่โน่น เกือบหมด เกือบหมดแล้ว ขายดีวันนี้
เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวแต้ๆจากเจียงใหม่แม่นกับเจ้า
เจ้าขนมจีนน้ำเงี้ยว แต่แต่
แล้ววันพุธจะมีกับเจ้า
มีเจ้า มันพวกมากินแหมโน่ <laughs>
นี่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ โซนนี้ค่ะ เมี่ยงคำสมุนไพรค่ะ ห่อกันเป็นจานๆไปเลยนะคะ เมี่ยงคำมาจากที่ไหนคะ
<laughs> อ๋อมาจากนี่แหละค่ะของของเราเองเนี่ยค่ะที่ที่
สันติอโศก สันติอโศกเหรอคะ
ปฐมอโศกใช่ค่ะปฐมอโศก
เมี่ยงคำนี่ก็จะเป็นสมุนไพรนะคะ ที่ปรับสมดุลค่ะ เพราะว่ามีทั้งสมุนไพรที่ อ่าอย่างหอมขิงนะคะ ทานแล้วก็จะร้อน แต่ว่าเราก็มี ตัวใบเมี่ยงค่ะ จะช่วยปรับสมดุลกันนะคะ ระหว่างความร้อนและความเย็นนะคะ ปรับให้ร่างกายสมดุลนะคะ ทานวันละ สามสี่ คำค่ะ เป็นยาบำรุงค่ะ ค่ะ ต่อมาก็มาถึงราชธานีอโศกแล้วค่ะ ข้าวเหนียวส้มตำค่ะ ค่ะ เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้
สนุกสนานมากเลยค่ะ บาทเดียวทุกอย่างบาทเดียวค่ะ ขายดิบขายดีค่ะ หมดข้าวโพดหนึ่งตันครึ่งหมดไปแล้ว
อะไรหนึ่งตันครึ่งนะคะ
ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพด
ข้าวโพดฝักละบาทค่ะฝักละบาทหมดไปแล้วตอนนี้เหลือ
อ๋อข้าวข้าวโพดต้มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้ซุปหน่อไม้ก็กำลังจะหมดนะคะเห็ดเอ่อตอนนี้ลาบลาบลาบดอกแคนาค่ะก็กำลังจะหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ที่เหลือก็คือ
กำลังจะหมดเหมือนกัน
ส้มตำ ใช่ค่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ รีบๆมานะคะ ตอนนี้ทุกอย่างใกล้จะหมดแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีอีกสองวันนะคะ คือพรุ่งนี้กับมะรืนค่ะ ที่จะเป็นวันเฉลิมฉลองวันสงกรานต์กันนะคะ มาสุขภาพดีแล้วก็อร่อยกันนะคะ ที่อาหารที่เวทีผ่านฟ้าค่ะ เป็นอาหารมังสวิรัติล้วนๆค่ะ ด้านนี้ค่ะ ผัดหมี่โคราชค่ะ ชาวโคราชมาเอง เจริญธรรมค่ะ นี่แม่ครัวเลยหรือเปล่าคะแม่ครัวตัวจริง
นู่นนะคะ <laughs> คนผัดอยู่ตรงนู้น <laughs> ตรงนี้กองเชียร์ <laughs> ค่ะ
อ๋อ คนผัดอยู่นู่น ค่ะ
วันนี้ผัดหมี่โคราชนะคะก็เรานำหมี่มา
ค่ะ
เพื่อจะบริการพี่น้องในโคราชไอ้ที่กรุงเทพนะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่าเรามีโอกาสที่จะได้ทำบุญในช่วงเขาเรียกสงกรานต์เนาะปีใหม่ไทยนะคะก็มีความยินดีมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
เราก็มากันเป็นทีมกันเลยค่ะ เราก็ช่วยกัน
ค่ะ
ก็สนุกสนานดีค่ะ คนก็มารับบริการดี
หมดไปกี่กระทะแล้วคะ
โอ้นับไม่ถ้วนเลยค่ะเอามีมาสองร้อยห่อ ก็ทำน้ำมาสี่หม้อใหญ่ ๆ แล้วก็คือแบบเข้มข้นมาเพื่อผสมน้ำให้มันได้เยอะๆหน่อย
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นทีมชาวสีมาอโศก
ค่ะ แล้วก็ทีมพี่น้องชุมชนข้างๆ อะไรเงี้ยมาด้วยกัน
ค่ะ ผัดหมี่โคราชมีความแตกต่างกับผัดหมี่ธรรมดายังไงคะ
อ่าก็ผัดหมี่ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นเส้นเส้นมันจะต่างๆกัน อันนี้เส้นหมี่ของโคราชนี่เขาจะเหนียวนุ่ม
ค่ะ
แล้วก็จะพิเศษจะต่างกัน มันจะไม่เหมือนกับเส้นหมี่ทั่วไป เขาจะทำมาเฉพาะ
ค่ะ
มันจะมีข้าวพันธุ์สำหรับที่จะทำเส้นหมี่โดยเฉพาะ
อ๋อ โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ <laughs>
ค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งหลายคนนะคะ ของชาวชุมชนสีมาอโศกค่ะ มาช่วยกันทำผัดหมี่โคราชค่ะ แจกจานละหนึ่งบาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว
ผัดผัดเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ผัดตั้งแต่เช้ายังไม่ได้หยุด
เรื่อยๆ ค่ะ ค่ะ นี่และไฮไลท์ ไฮไลท์ค่ะ มาที่นี่เลยค่ะ ป๊อปคอร์นค่ะ ป๊อปคอร์นวันนี้เขามีให้เลือกหลายรสชาตินะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ตอนนี้มีป๊อปคอร์นรสชาติอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ อันนั้นรสอะไรหนู ชีส
ชีสค่ะ รสชีส
อันนี้ธรรมดา
เห็นเมื่อเช้ามีอยู่ประมาณ ห้าหก รสใช่ไหมคะ มี hot and spicy
ตอนนี้เหนื่อยทำไม่ทัน
เหลือป๊อปคอร์นรสธรรมชาติ
ปรุง ปรุงไม่ทัน
แล้วอันนี้คือรสอะไรคะ
รสที่เราทำแจกที่ทุกวันน่ะรสรสธรรมดา
ค่ะ รสคลาสสิกนะคะ ค่ะ ใครอยากมา
เช้ามีเมื่อเช้ามีอยู่หก
ใครอยากเห็นป๊อปคอร์นนะคะ ก็มาดูป๊อปคอร์นตัวจริงได้ที่นี่ค่ะ เป็นกะละมังเลย ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มแดดร่มลมตกแล้วค่ะ เห็นว่าเทวดาน่าจะรู้นะคะ ว่าเราร้อนมากก็เลยหลีแสงอาทิตย์ให้เราค่ะ
ค่ะพี่อุ๋มร้านสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ก็จะที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะเต็นท์สุดท้ายจะเป็นร้านขายน้ำชื่อร้านเพื่อนอารมณ์ดีนะคะ
ค่ะ
กับร้านพี่น้องเอ๋ย <laughs> ผลไม้รวม ก็จะเป็นน้ำสมุนไพรเก๊กฮวยหล่อฮังกวยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผลไม้นะผลไม้รวมต่างๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ท่านผู้ชมรับทานอาหารเสร็จแล้วมีบรรดาน้ำต่างๆนะคะ
ค่ะ
ให้ดับกระหายร้อนชื่นใจกัน ตอนนี้แดดร่มแล้วค่ะพี่อุ๋ม <laughs> ดีใจมาก <laughs> ค่ะหลังจากที่ช่วงเช้าอากาศร้อนมากที่พี่อุ๋มบอกนะคะตอนนี้อากาศเรียกว่าเย็นสบายมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็มองไปรอบๆนะคะ จะเห็นบรรยากาศว่าวันนี้เนี่ยเหมือนงานปิกนิกอีกวันหนึ่งหรือวันปิกนิกแห่งชาติอีกวันหนึ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวชมบรรยากาศสวยๆนะคะ
ค่ะ
มีสวนดอกไม้
ค่ะ
มีพระที่นั่งต่างๆ แล้วก็นั่งรับประทานอาหารร่วมกันบางท่านก็ปูเสื่อนั่งใต้โคนต้นไม้เป็นครอบครัว
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันสุขสันต์วันสงกรานต์แบบไทยๆ ซึ่งวันนี้เราจะเห็นว่าไม่มีการแบบว่าเล่นปืนฉีดน้ำหรือสาดน้ำกันหรือว่าปะแป้งอะไรกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาย้อนยุคเป็นวัฒนธรรมแบบไทยๆ อดีตที่เราเนี่ยมาเรียกว่าให้ความเคารพผู้ใหญ่รดน้ำดำหัว
ค่ะ
แล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่พาผู้สูงอายุเนี่ยมาเที่ยวบรรยากาศแบบไทยๆ
ใช่
แล้วก็ที่เนี่ยหลาย ๆ ท่านก็คือมากราบสมณะมานั่งฟังธรรมอย่างด้านในที่เราเข้าไปหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านเนี่ยก็มาร่วมกันฟังธรรมต้อนรับวันปีใหม่ไทยอย่างวันสงกรานต์เช่นวันนี้ค่ะพี่อุ๋ม
ค่ะ ก็เหมือนเป็นวิถีวิถีที่เราใช้ธรรมะคู่กับการเมืองนะคะเป็นการแสดงวิถีชีวิตแต่ว่าเป็นของจริงๆเลยที่เรามาใช้ชีวิตกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเห็นภาพบรรยากาศวันนี้ก็อบอุ่นค่ะ เมื่อสักครู่ค่ะพี่อุ๋มได้เดินไปดูทางของธรรมทัศน์ค่ะที่เขาขายซีดีแล้วก็หนังสือธรรมะนะคะ ปรากฏว่าค่ะ ที่ขายดีก็มีทั้งธรรมะและก็หนังสือสุขภาพนะคะซีดีก็ยังมีค่ะ อย่างเมื่อกี้ค่ะพี่อุ๋มได้ไปช้อปปิ้งมาด้วยค่ะ หายไปไหนแล้ว
อ่าก็เป็นซีดีที่เป็นอ่ากิจกรรมการสัมภาษณ์ปฏิบัติกรบนเวทีของเราในงานปลุกเสกที่ผ่านมาหลายๆท่านชมรายการจาก
คือซีดี สุขภาพ ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
fmtv แล้วอยากได้เอ่อรายการไปดูย้อนหลังก็สามารถมาเลือกดูเลือกชมกันได้ที่ทางบรรทัดสมาคมของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ แผ่นละยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะก็ราคาต่ำกว่าทุนนะคะที่เราค่ะในช่วงนี้เนี่ยเราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบรรยากาศของงานตลาดอาหาร แล้วก็งานตลาดสินค้า เดี๋ยวเราจะไปพบกับทางด้านเวทีชาวบ้านตอนนี้กำลังคลึกครื้นกันเลยทีเดียว แล้วก็กิจกรรมสินค้าบาทเดียวกำลังจะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาพบกับพวกเราใหม่นะคะ ในโอกาสหน้านะคะ ตอนนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะจนธรรมสำนึกดีค่ะ
ค่ะ ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ